ล่าสุดอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์นักแต่งเพลงชื่อดังออกมาเคลื่อนไหวถึงบอสโจผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงว่าจังสี่พี่น้อง แต่ว่าก่อนสิไปหนามาหลังคือเก่าเหมือนเดิมสวัสดีค่ะ
ครับ สวีดัสสวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู่คน
ครับ
มื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินน้อยคนเก่าคนเดิม
กับพยาผานคนเก่าคนเดิมพี่น้องมามาแล้วพยาผานมาแล้วมาเอาแนวมันไปไว้มาเอาแนวมันไปวานมาเอาแนวขี้ข้านไปไว้ประจำเฮียนนะพี่น้องเอ้ย
เอาแนวใดจังหวะจังสันเอาเกิดอะไรขึ้นเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะสำหรับอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงบอสโจผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงว่าจังสี่พญาคำผานขอบพระคุณพ่อโจครับขอบพระคุณและกะยินดีสำหรับโอกาสครั้งนี้ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของภาพยนตร์คายอ้อครับหนุ่มโจยมนินทร์นามวงศาสาวน้อยเพชรบ้านแพงว่าสั่น
ครับ ครับ
เอาหลังจากที่อาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ได้ออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้บอสโจผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องได้มีการแชร์โพสต์ของอาจารย์บิ๊กออกไปแล้วก็มีการเขียนข้อความว่าที่สุดอีกคนขาดบ่ได้ผลงานครูต้องประจักษ์ในภาพยนตร์คายอ้อวสันเถาะ
ครับ
เอาว่ากันว่าสำหรับอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์หลายๆคนฮู้แล้วเพิ่นเป็นนักแต่งเพลงชื่อดังแล้วผลงานของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแม่นบ่คือจังเพลงหยังพยคำผาน
อืม
สาวซ้ำน้อยค่อยหักล่าสุดนี่ก็เป็นฝีมือการประพันธ์ของอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เรียกว่าตอนนี้ยอดวิวถล่มทลายไปแล้วว่าซั่นเถาะ
ครับ อืม อ่าเพลงของน้องอุ๋งอิ๋งที่อาจารย์บิ๊กแต่งให้นี่บ่แม่นหลายเพลงแล้วบ่เอิ้นหางนางเอกน้อยแม่นบ่แม่น
แม่นบ่
อืม
อืมอ่ะเป็นจังไดเชื่อว่าสำหรับอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ที่ได้มีการเชื่อมโยงเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของภาพยนตร์คายอ้อเนาะน่าสินี่ล่ะจุดเริ่มต้นจากการประพันธ์เพลงให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงบอจังสี่แม่
ครับ ครับอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในฉาก
อ่าก็เลย อาจจะเป็นส่วนหนึ่งในฉากว่าซั่นเถาะ
แม่น
อ้าวก็ถือว่าเริ่มมีการทยอยเปิดรายชื่ออ่าดาราศิลปินทีละคนทีละคนพญาคำผาน
อืม อืม แล้วก็คนในวงการเนาะพี่น้องเนาะอืมก็ยังรออยู่
ค่ะ รอหยัง
รอเพิ่นเปิดข่อยแต่ว่า
รอเพิ่นเปิด
ถ้าเป็นศิล
เพิ่นเปิดแท้ละเพิ่นเปิดพญาผานแท้ละอยู่นี่บอสโจแล้วเปิดพญาผานแล้ว
แม่น ศิศิลปินเนาะ
อ่า
อ่าดารารับเชิญจังซี่ถ้าคนสำคัญสำคัญเพิ่นสิเอาไว้ถ้าเปิดทีหลัง
ค่ะ อื
อ่าคือว่าเปิดข่อยออกมานี่คือยิ่งใหญ่เลยแหมแต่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 จังซี่แหม
ม ยิงใหญ่เลย โอ้บ่ได้ฝันพี่น้องยังตื่นอยู่อ้าวนอกจากสิมีการเปิดเผยรายชื่อออกมาทีละคนทีละคนแล้วล่าสุดพี่น้องยังมีการเปิดเผยออกมาแล้ว
อืม อืม
สำหรับผู้ที่เหมาโรงหนังวสันเถาะสำหรับภาพยนตร์คายอ้อตอนนี้สี่สิบห้ารอบแล้วพยาคำพาน
ป๊าดโธ่
ล่าสุดบอสโจออกมาเคลื่อนไหวว่าจังซี่ตอนนี้สี่สิบห้ารอบในการเหมาโรงหนังภาพยนตร์คายอ้อแล้วครับเพิ่นว่า
ครับ
ขอบพระคุณผู้ที่สนับสนุนเหมาโรงหนังเพื่อให้คนที่บ่มีกำลังทรัพย์ไปชมครับขอให้รวยๆเฮงๆนะครับตั้งเป้าไว้เท่าไรพยาผานหูบ่
หือ อืม
หนึ่งร้อยรอบพี่น้องถึงวันหนังเข้าโรงวสัน
อืม อืม
ในวงเล็บถึงวันหนังเข้าโรงเสือว่า น่าสิทะลุเป้าพญาคำผานเพราะว่าตอนนี้เกือบครึ่งแล้วแม่นบ่สี่สิบห้ารอบแล้วกว่าที่หนังสิเขาโรงจังสิแหม
อืม ครับ อืม
ร้อยรอบนี่บ่บ่น่าสิเกินจริงว่าซั่นเถาะ
ซ้ำซิมติ
อ่าซัมซิม
อา
ซึ่งนอกจากเพิ่นสิมีการออกมาเปิดเผยแบบนี้แล้วสำหรับรายชื่อเนาะพี่น้องเนาะผู้ที่เหมาโรงหนังคายอ้อก็มีบ่ว่าสิเป็นพี่โอม
อืม
เอฟ ซี สาวน้อยหนึ่งรอบเพิ่นว่า
อืม
ป๋าช่วยผ้ามวลหนึ่งรอบพี่แดงพี่แดงต่างแดนจากสวิตเซอร์แลนด์หนึ่งรอบหมามีสามรอบเพิ่นว่าเสี่ยอาร์มไทยรถแห่หนึ่งรอบเสี่ย
อืม
เอ็ม เจ โอ ทู Official หนึ่งรอบ
อืม
อ่าเสี่ยกรชัยสร้างบ้าน เจ โอ ทู Official หนึ่งรอบ
ครับ
นายห้างออฟฮักดีหนึ่งรอบ
อืม
พี่น้ำเกาหลีหนึ่งรอบพี่รัฐป๋าอิงวะนอร์เวย์หนึ่งรอบ
อืม
พี่เบน เอฟ ซี สาวน้อยต่างแดนหนึ่งรอบ
อืม
พี่หมีทีมงานแพรแวพี่น้องเหมาหนึ่งรอบแม่เฟิร์นวรรณภาเจ้าของผลิตภัณฑ์หลายแบรนด์ดังเหมาอีกหนึ่งรอบ
อืม อืม
ค่ายเพลงเศรษฐีนาล่าเรคคอร์ดศิลปินออร่าหมอลำอินดี้เพลงสายยับหนึ่งรอบ
อืม อืม
ทั่วเกาหลียายจีสายจวดหนึ่งรอบ
อืม
รถแห่ซองดูฮีศรีสะเกษหนึ่งรอบ
อืม
เอฟ ซี บอโจจากนอร์เวย์หนึ่งรอบ
อืม
พี่พรอำเภอคู่เมืองบุรีรัมย์ เอฟ ซี สาวน้อยเหมาหนึ่งรอบ
อืม
ทีมงานแอร์อุบลหนึ่งรอบพี่ฝนใจมักหมอลำหนึ่งรอบอาจารย์น้ำบารมีคเนศหนึ่งรอบเต้ยเอนเตอร์เทนเมนต์หนึ่งรอบ
อืม
พี่สาวนอร์เวย์หนึ่งรอบพระเอกวศิวดลพระเอกวศิวดลหนึ่งรอบ
อืม
เพจเกษตรทำดีหนึ่งรอบอ่ามาเดี่ยวผู้จัดการบอสโจหนึ่งรอบอ่าหมอไม้สายบันเทิงเจ้าของค่ายมิวสิกค่ายไมมิวสิกเรคคอร์ดแล้วก็กาแฟสมายคอฟฟี่กาแฟคอลลาเจนหนึ่งรอบพี่แมนมณีวันพยพาน
อืม
สองรอบ
ป๊าดโธ่
พี่มีนสองรอบพี่รองพี่สาวเดนมาร์กหนึ่งรอบเฮียหน่อยหนึ่งรอบเสียหมูหยองเรซซิ่งหนึ่งรอบเฮียเล่เต็นท์มังกรหนึ่งรอบแม่กาโม
อืม
เอฟ ซี พอลูกคูบุญหนึ่งรอบเสียนนหนึ่งรอบพี่การชัยหนึ่งรอบ
อืม
นางเอกออมแอมหนึ่งรอบปาดคือหลายแถวพยพาน
อืม
นางเอกป้อมแปมอีกหนึ่งรอบน้องอ่างเปาหนึ่งรอบ
อืม
เอฟ ซี พลังเงียบหนึ่งรอบ เอฟ ซี อุ๋งอิงยืนหนึ่งรอบเพิ่นว่า
อืม
อ่าผู้ใดสนใจร่วมสนับสนุนทักหาผมได้เลยเด้อครับเพิ่นว่า
รอบละ สามหมื่นห้าพัน บาทพี่น้อง
ค่ะ
นี่มันบ่งบอกถึงว่าอ่าบอสโจเนาะเพิ่นมีหมู่มีพวก
ค่ะ
อ่าเพื่อนพ้องน้องพี่อ่าที่ฮักอ่ามันแก่นจังซี่หลายเห็นบ่ครับบ่แม่นว่าผู้ใดก็สิเหมาได้เด้เออแม่นบ่เงินบ่แม่นน้อยๆ
ค่ะ อืม
สามหมื่นห้าพัน เนาะ
สามหมื่นห้า
แม่นอืม
อ่ะ
แล้วบัดที่นี่อ่าคำว่าเหมาจักรอบจักรอบนี่คือว่าอ่าเพิ่นสิให้เอาไปสายหม่องใดโรงใดอันนี้ก็ต้องมารอเบิ่ง
ค่ะ อืม ค่ะ
เนาะพี่น้องว่ามื้อใดอ่าผู้ใดเหมาแล้วฉายอยู่ไสอยู่โรงใดเอ่อเพื่อว่า
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับสิได้ไปเบิ่ง
ค่ะ
เออเพราะว่าหนึ่งรอบจังซี่ ก็อยากให้เต็มแบบจำนวนเก้าอี้เลยจังซี่นะ
อืม ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่ในวงการภาพยนตร์ว่าซั่นเถาะพ่อใหญ่คำผาน
แม่น
เอาละก็ดีใจเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็รอติดตามสำหรับอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ก่อนหน้านี้เฮาสิเห็นผลงานของเพิ่นในด้านของครูประพันธ์เพลงแม่นบ่แล้วก็ถือว่าเป็นเพิ่นสามารถร้องเพลงได้จังซี่แหมพ่อใหญ่คำผานแม่นบ่ล่ะแต่บัดที่นี่เปลี่ยน
อืม อืม อืม
character พ่อใหญ่ผานจากอาจารย์ประพันธ์เพลงไปเป็นดาราแสดงหนังจังซี่แหมอาสิเป็นจังใดต้องรอติดตามแต่เชื่อว่าสำหรับอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เพิ่นถ่ายทอดออกมาได้ดีแน่นอนเพราะว่าก่อนหน้านี้เฮาก็สิเห็นเพิ่นบ่สิเป็นการแสดง
อืม อืม แม่น
เอ็ม วี แม่นบ่
อืม
อ่าแล้วก็อีกหลากหลายผลงานเพลงเนาะพี่น้องเนาะต้องรอติดตามต้องรอติดตาม
โอ้บ่ต้องห่วงดอกเพิ่นเรียนมา
แม่นบ่
เออ
เพิ่นจบทางนี้แม่นบ่
ทางนี้ล่ะ
โดยเฉพาะเลย
เอ้ยการแสดงหมอลองหมอลำจังซี่ล่ะ
โอ
เออ้ หมอลำก็คือการแสดง
อืม
เออแสดงกันลำเรื่องเป็นบ่เป็นฉากเป็นตอนแม่นบ่
อืมอืม
ถึงบ่โศกก็ต้องโศกแม่นบ่เออ
อืม ถึงบทร้ายก็ต้องร้าย
แม่นแต่ว่าน้อยบัดที่นี่
อืม แนวใด
เตรียมโตโพส
ผู้ใด
เจ้าโพสให้ข่อยได้เด้อข่อยโพสบ่เป็น
พูดว่า
โพสแบบอาจารย์บิ๊กนี่ล่ะ
ว่าจังใด
บ่หลายมือดอกเดี๋ยวถ้าฟังบอสก่อน
โอ้
อืมขอบคุณบอสโจ
เปิดตัวแล้วสิบ่
อ่าที่มอบโอกาสให้กับผาน
โอ้
อืม
เปิดตัวแล้วว่าซั่นเถาะ
อืม
อ้าวก็ถือว่าสำหรับภาพยนตร์คายอ้อเป็นวาระของคนอีสานอีหลีพญคำผานเรียกว่ารวบรวมเนาะศิลปินหมอร้องหมอลำแล้วก็ดาราที่มีชื่อเสียง
แม่น อืม
ทางภาคอีสานหลากหลายท่านนำกันพี่น้องต้องรอติดตามถือว่าเป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์ที่หลายๆคนบอกว่าพันล้านพญผาน
แม่น
แม่นบ่
อืม
เอาสิได้บ่ได้ก็ขึ้นอยู่กับ เอฟ ซี แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงล่ะบัดที่นี่
แม่น โอ้ยแต่ว่าเปลี่ยนใจแล้วล่ะ
แนวใด
บ่เล่นดอก
ฮะ
บ่เล่นดอก
เอาเจ้ามีสิทธิ์เลือกบ่พญผาน
โอ้ยเลือกก่อนแล้วเว้ย
เลือกก่อน
เออเพราะว่าหยังข่อยฮู้อยู่
ว่า
บอสโจแล้วบ่ให้ข่อยบทเว้าดอก
บ่
อืมแล้วว่าข่อยเว้าบ่ใครฮู้เรื่อง
บ่ บ่น้ำคนบ่ค่อยหูเรื่องว่าซั่นเถาะอ่ะจังซั่นเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปหนึ่งเรื่องราวนำมาฝากพี่ตอนน้อง
อืม แม่น อืม
เห็นหลายๆคนออกมาเริ่มมีการทยอยทยอยขอบคุณผู้บริหารบอสโจยมนีนามวงศาจังซี่แหมเมื่อวานเมื่อก่อนกับพี่ดิวธีรพัฒน์จังซี่
อืม อืม
อ่าเจ้าพ่อพ่อค้าออนไลน์อืม
ออนไลน์ อืม
คนร้อยเอ็ดพญคำผานภูมิใจนำเสนอ
แม่น รวยได้รวยดีคนละเอ็ดนี่รวยหลายเด้
แม่นบ่
เออใช่ซีนี่ก็ร้อยเอ็ดเด้
อ่ะจักน้อยก็ตามเฮาก็ตามพญผาน
แม่นเจ้าน้อยพ่อใหญ่ผานนี่ล่ะชื่อบ่เป็นมงคลว่าเว้าซื่อๆซะ
ฮะ
สิไปเปลี่ยนอยู่ดอก
แนวใด
ผานผานนี่มันคือจังมันโอ้ยคือจังสิผู้ใดว่าคันว่าข่อยผานผู้ใดผานผานจังซี่แหมคือจังคือจังสิมีตั้งแต่สีแนวสีทำลายคือว่าลักของอันนั้นอันนี้
อืม เจ้า บ่แม่นเด้อพญผาน
ล้างผานจังซี่แหม
บ่แม่นเด้
อืม
เจ้าบ่ค่อยรู้สึกมันใดข่อยนี่แหมข่อยนี่แหมข่อยนี่เด้ผู้รู้สึกแฮง
อืม
เอาจังซั่นเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปหนึ่งเรื่องราวนำมาฝากพี่ตอนน้องสำหรับมื้อนี้ตะเว้นตกดินแล้วแสงมืดแล้วพญคำผาน
เออ
พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอืมลูกเล่ามันมีจักคนล่ะมีสามอืมอันผู้พอใส่เป็นจังไดล่ะผานนั่นบ่พะนะโอ้